บ้านเราโอ้จัดไป นานลงนะ
นานๆมาลงทีเอ้า ไม่ได้ลงนานแล้ว
ไอ้ม่อน บ้านเราพักนี้รอบดึกก็เดือดนะจะบอกให้เดือดทุกคืน
เมื่อคืนหนูเล่นกับแฟนหนูไงก็เลยไม่ได้หนูรีบออก
แม่งขึ้นปก เลย
<laughs> แล้วแฟนก็ค้างเตียงมันก็ไม่รู้ว่ามันจะต้องกดออกเนาะคนนี้
ไม่เขาก็รอไงเขาก็รอ
แล้วหนูก็โทรไปบอกว่าเออ ออกมาได้แล้ว
ไม่เขารอเขาเข้าแล้วเขาไม่โอ้โหดีนะไม่ได้ยิงถัง
ใครยิงวะ
ไม่เมื่อกี้ผมไอ้นี่ลั่น ถ้าเข้าถังก็ตาย
อ๋อ พี่นันมีปืนแล้วเหรอ
ใช่
โอ้โหมีปืนเร็วจังเลย
ปืนสั้นมีอยู่อันเดียวแหละ
ผม อุ้ยเป่าสาม หมานอะไรขนาดนั้น
ได้ยิงหูพึ่งทั้งตี้เลย
เขาสองอยู่ตู้คอนเทนเนอร์นั่นน่ะ
ได้เป่าสามแล้วพี่ม่อน
โอ้ ราคานี้ไม่เห็นมีอะไรวะ
นี่เป่าสอง ไม่ใช่หมวกสองหมวก
M79 ใครเล่นบ้าง
ผม
โหอยู่ตู้เนี้ย
พี่ม่อนนะพี่ม่อนชอบเล่นนะ
ลง
ผมชอบเลยมักชอบยิงตัวเองตาย
เมื่อกี้ก็ยังไม่ได้ใช้เลย ตายก่อนไหนวะพี่นันอยู่ไหนวะ
เนี่ยลงส้มเนี่ยลงแรกเลย ไกลไหม
โอ้โห อะไรผมมีรถ อ๋อ
เป่าสาม
ไหน
โอ้เดี๋ยวมีรถ
เบอร์สี่เหรอ นี่เป่าสาม
เดี๋ยวไป
อ
ไม่ทันคนผู้หญิงว่ะ
ยู่ข้างหลังลงม่อนตรงตู้คอนเทนเนอร์
เอ้าปืนลั่นตลอดเลย ลั่นสองที
ตู้คอนเทนเนอร์ทั้งที่ตู้คอนเทนเนอร์ที่เปิดฝาอยู่อะ
เจอแล้วพี่
ของดีเมืองลาด
ของรีบอะไร
อะไรคนงามบ้านโป่งเหรอ
<laughs>
ยิ้มยิ้มยิ้มชอบใจ
แบบนี้ เกิดได้เด้อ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  ไป
อันนี้ฟาร์มยังพี่นัน
ยังครับยังไม่ได้ขึ้น มีเกาะเหลือมาข้างบน
เฮ้ยไม่เห็นมีของเลย
ออยมาแล้วออยมาตรงนี้แล้ว
ไปมาแล้วเหรอวะ ไม่มีของเลย ยาเยอะก็ไม่มี
โอ้เจอแล้วกระเป๋าสอง
อ๋อ ตกใจหมด โอ้หมวกสองนี่ยายซะไปเลย
ขอตะโขบตีหน่อยสินี่ เก็บที่เก่าไอ้ออยนะออยมาเก็บแล้วเนี่ย เฮ้ยออยมันเก็บไปหมดว่าเหลือยาไว้ให้ของ เดี๋ยว โอ้ยออยมันวิ่งอะไรนะ300 เมตร
กระเป๋าสองตรงนี้ใบหนึ่ง
มันฟาร์มของบอกว่าวะเนี่ย นี่ก็มีใบหนึ่งพี่ ออฟฟิศฟาร์มหมดแล้วเหรอออย
หมดแล้วตรงนั้นนะสามหลังอ่ะ
เฮ้ยโค้ด
อีหลัง
ไหน เราไม่พูดเลยอยู่ตรงไหน
ตรงไหนม่อนอย่าเพิ่ง
ออฟฟิศออฟฟิศ
ไหนวะ เราก็อยู่ออฟฟิศ
นี่หนูก็อยู่ออฟฟิศเนี่ย
เราก็อยู่ออฟฟิศ
เอ้ยโดนแล้วโดนแล้วหนูโดนแล้ว
ไม่เจอไม่เจอ
พี่มอนเห็นแล้วพี่มอนพี่มอนจะดูพี่มอน
เห็นบอกพี่นันในโรงอ่ะ
ยัง
ไม่ผมไม่เห็น
ในโรง
ผมไม่เห็น
มันยิง
ตรงกลางเลย330
3 3อ๋อเจอแล้วเจอแล้ว
ตัวนะ
1 2 2นะเสือไพ่มาตาฟักเกอร์ แตกหนึ่ง
อีกตัวนึงอีกตัวนึงวิ่งอยู่นู่น
อีกตัวนึง
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วหน้าลงไอ้หน้าลงตรงหลังลงรถ
แตก
โอเค
เสือไฟมาตาฟักเกอร์
สวยพี่สวย
ตัวเออาร์มีเปล่า
โอ้โหเพียบ
ไหนอะเทียบเห็นมีเลย
<laughs> นี่พี่ม่อนนำผมเนี่ย
โอเค ไป สวยหรูประตูจ๋า
ทำไมเมื่อกี้หนูวิ่งไปไม่เจออ่ะทีแรกอ่ะ
ขาดตะกบดีพุ่งมาเปล่า
ผมนั่งกินเห็ดอยู่
ไปเก็บของมันมาเนี่ยเรา
ตอนนี้ที่ผมเล่นจะเล่น M14 มันจะถือใจผมไหม แต่เมื่อกี้ก็แรงนะ ยิงหัวตายเลยอ่ะ นัดเดียวอะตายเลย
มี AW นะโอเค
แต่ M4A1 มันนิ่งดีนะ
หาสะโพก มีเก็บเสียงพี่เอาเปล่ามีใครเอาเปล่า
เอา
ผมมี14ครับผมเอาก็ได้
อยู่ไหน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 
อยู่กับผมเนี่ย นี่นะตรงก้อนหินนี่นะเดี๋ยว
โอเค
อ้าว
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
เหี้ยมีในปืนพก
รับทราบ มา
สาม
พี่มอนถ้าเจอยาเอาไว้ให้หนูสักกล่องนะ
มาเอายาที่พี่ออยอยู่ไหน
อยู่เคนเหลืองค่ะ
เข้าวงไหมพี่นัน
เข้าวงครับเข้าวง อ้อยเอาไปโน่นแล้วเหรอ
พี่นันอยู่ไหน
นี่อายา
เอาแลกกัน
อ่ะ เฮ้ยพี่เก็บไปได้ละพี่เต็มละออยเก็บเถอะ
โอเคค่ะ
เฮ้ยมีคนเหรอวะ
คนตรงไหน
นี่ไงขี่รถมาน่ะ
โอ้โหชิบหาย
อ่า นักโทษนักโทษ
หายไปแล้ว
มาหาผมนะ มันมาหาผม
มอนเข้าวงเบา
อ้าว เข้าวงสิ
วงอยู่นี่วงอยู่นี่
มันจะไปอยู่โน่น วงอยู่ไหน
นี่มาทางนี้
เอาลงไฟฟ้า
ทางการ
เอาชิบหายแล้ว ว่ามันก็ขี่รถไปทางนู้นวะ
ไอ้ขี่รถขี่รถขี่รถ
โอ้ยชิบหายมาสองตัว
พี่นัน
ตายอนาถเลยโต
แตกหนึ่ง
เด็กตัว
อยู่ไหนอีกตัวหนึ่งอะ
หนึ่งครบสองดิ การฆ่าตัวหนึ่งแล้วอ่ะ
บนป้อมหรือเปล่า
ไม่
โอ้ยอยู่ไหนวะ ใครยิงรถอะ
การ ปล่อยมา
เอาเฮ้ย
ตัว
เร็ว
มันมา
ห้า
มอนมาหมอกมาแล้วครบแล้วตายสองแล้ว
สองตัวนะ
เหรอ
Thank you ที่แก้แค้นให้
ไม่บอก
ผมฆ่าโอ้สามตัวได้ไง ประตูอยู่ไสวะ motherfucker ครับผมแปลงยนต์ก่อน
airdrop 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 มีตัว
โอ้ย
airdrop 150
airdrop airdrop
มาแล้วมาแล้วขึ้นรถแล้ว
รถมา
เราเดินไปอีกไม่ได้
โอ้ไอ้รถ
นะเราอยู่หลังหมอก
มันพางบนรถเลยเหรอไอ้ตัวนี้
<laughs>
นั่นมาแล้วการอย่าเพิ่งเข้าการ
มัน
เหมือนมีเพื่อนมันอีกคน M79 กันอย่าเพิ่งเข้า ใช่บอกว่าพี่มองผิดป่ะเมื่อกี้ M79 แน่ๆนะ
M79
ของมอนป่ะ
ของพี่ใช่มั้ง
ของใครอะ
ไม่ยังไม่ยิง
อ้าวชิบหายแล้วเมื่อกี้ใครยิงอ่ะหรือว่ารถระเบิดหรือเมื่อกี้โดนรถระเบิด
ยังไม่ได้ยิงเลย รถมันระเบิด
ไม่รู้อะ
รถระเบิด
รถยังไม่ได้ระเบิดเมื่อกี้มันโดนระเบิดใช้
ใช่เหรอเออ
เออแต่โดน M79 อ่ะ
มัน
ยังผมยังไม่ได้ใช้ M79 เลย
อ๋อเหรอ มันมีป่ะมันมีปืนไหม
เอามันตาย
M7 M14 ยิงมัน
เฮ้ย M79 ของมันไอ้ห่าเอ้ยไอ้ควาย
โอ้โหมันยิงเร็วเมื่อกี้ยังไม่เห็นมันยิงเลยนะ
อุ้ยสามตัว
โอ้ ในโรงงานในโรงงาน
สี่ตัว
มันเอา M79 ของมันยิงมันตายโอ้
เดี๋ยวมันต้องออกมาในโรงงานอ่ะ
ตาย
โอ้ยอยู่บนป้อมระวังระวังบนป้อม
แน่มันออกแล้ว
อุ้ยไม่ได้ในโรงงานหรอกข้างหน้าเรานั่นน่ะในบนป้อมอะ
การบนป้อม บนป้อมล้มตัวหนึ่งแล้วเนี่ย อ๋อมันยิงกันเอง มันชาร์จป้อมอยู่ เสร็จ เหลือสองตัว
มันสร้างป้อมอยู่ครับผม
นั่นนะกำลังลงละการยิงเลย ไอ้เคนนี่มันกันกระสุนไม่ค่อยดีนะ
โอ้ย
ชาร์จสองคนไหม
มันยิงหนูอะบนป้อมอะ
สองตัวเลยนี่ว่า เฮ้ย
บนป้อมสองตัวเหรอ
ไม่รู้
อืม
ที่รู้มีตัวเดียวแต่ยังไม่รู้ว่ามันอยู่ข้างบนสองตัวหรือเปล่า
ยิงกันไว้ให้หน่อยนะ
เฮ้ยมี M79 ด้วยเออโอเคไม่ถึงต้องเข้าไปอีกหน่อยต้องเลยมันต้องวิ่งเข้าไปใกล้ต้นไม้อีกหน่อย
M79 ถึงบอกว่า
มันไม่กล้าโผล่หัวหรอกให้การยิงไว้ อีกหน่อยอีกหน่อย
โผล่หัวเดี๋ยวผมจัดการ
นั่นแหละนั่นแหละต้องเข้าไปอีกเข้าไปอีกตรงนั้นแหละนั่นแหละมอนตรงนั้น ไม่โดนเลย
ยังบ่ตาย ยังบ่ตาย
เฮ้ย
เอาเลย มันอยู่ตรงบันไดม่อน การยิงเลยการยิงเลย
แตก
อ่ะแล้วอีกตัว
กระสุนจะหมดแล้ว
แต่ยัง
เตรียมเอาชาร์จเฮ้ยรถมามันอยู่รถไม่ได้อยู่ป้อมวิ่งเข้าป้อมกันก็ได้
แตกแตก
อ๋อไอแวน เอาเลยตุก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 มันซาจัด
เอาเด็กแว้น เด็กแว้นเด็กแว้น
ไอ้เหี้ย
เรียบร้อย
มันมายังไงมันวะ
อยู่เลย
เด็กแว้นแบบ แว้นตุ๊กตุ๊ก
ไปแล้วนะไปแล้วเดี๋ยวตอนเย็นหนูมาเล่นใหม่
จ้ะ